ก็ต้องการประสานหัวใจ กับใครสักตัวแน่ๆนะครับ เพราะว่าปากช่องหมูสี มีแต่งวงแต่งา ไม่มีอย่างว่าเลยนะครับ หมายถึงว่ามีช้างพังนะครับ ท่านผู้ชมดูมือนะครับ บอกให้เข้าป่าไปก่อน รถนักท่องเที่ยวจะผ่านนะครับ ดูช็อตนี้จะเข้าจริงไหม เข้าจริงนะครับ มือที่ท่านผู้ชมเห็น เราเข้าใจว่าน่าจะเป็นมือเดียวในโลกนะครับ ที่ได้สัมผัสช้างป่า ไม่รวมการรักษาของคุณหมอนะครับ ที่การยิงยาสลบ จากนั้นคุณหมอหรือสัตวแพทย์ไปรักษา อันนี้ไม่นับนะครับ นับเฉพาะที่สัมผัสกันจริงๆจังๆ ทั้งพลายทั้งพังแบบนี้นะครับ นี่เข้าป่านะครับ เราสามารถผ่านไปได้นะครับ ก็ถือว่านานพอสมควรทีเดียวนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ช้างป่าคือช้างป่า ก็ต้องมาเจรจาบ้างนะครับ น่าจะถามหาโขลงช้าง หัวใจที่อ้างว้าง ก็คงอยากจะเจอใครสักตัวนะครับ ตกมันขึ้นเขา แล้วยังมีแต่เราเพียงเดียวดาย ช้างพลายก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสีดอ ไม่ต้องทำตัวหล่อ แต่แต่งหน้าเนียนๆ สมัครมาเป็นแม่บ้าน จากนั้นก็สามารถสำราญกับช้างพังได้สนุกสนานนะครับ ช้างวัยรุ่นผู้ไม่เป็นสีภาษา ก็คิดว่าเป็นพี่แม่พัง ทุกอย่างก็ปังๆสำหรับสีดอนะครับ แต่สำหรับช้างพลาย ก็ต้องทนเดียวดาย แล้วก็ปีนป่ายกันต่อไปนะครับ ภาพนี้เป็นภาพวันที่ 19 นะครับ ขึ้นมาวันเดียว แต่เดินเปรี้ยวตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ หลังจากนั้นก็ หายไปเลยนะครับ นี่ครับ ดูการเจรจาต่อรองนะครับ ก็ต้องมีการพูดคุย ต้องมีเจรจากันบ้างนะครับ แต่ถือว่าค่อนข้างจะสุภาพนะครับ มีพูดมีจา ต่อว่าต่อขานกันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ลุง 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 อย่าบังลุง
นี่คือช้างพลายนะครับ ช้างตัวใหญ่ๆ ที่หัวใจว้าวุ่น ไม่รู้ว่าคิดถึงคุณหรือคิดถึงเรานะครับ ปกติช้างป่าตัวนี้ จะอยู่ปากช่องหมูสีนะครับ จะขึ้น